คือเราไม่เป็นอ่ะคือเราไม่เป็นที่หลังพี่ไม่จ้างเลยนะ
อ๋อพี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อพี่คุยคุยอะไรกันนิดหน่อยครับ
เออพี่พี่ ผัวหนูมาค่ะพี่
เอ้า
ไอ้หนุ่ม
ผมไม่รัด
ทำไมมันไม่ออกไปทีละร้อยคนนะ
เดี๋ยวมันช็อต
ครับบอสอันนี้เขาเขายังไม่ได้ข้าวครับผมเลยเอาให้ก่อน
อ๋อเขาชื่ออะไรล่ะเราเรียกมาคุยไหมล่ะ
เมลินครับน้องเมลินมานี่สิ
ไหน
สวัสดี
อันนี้คือ
พี่เออพี่ขอคุยด้วยหน่อยน้อง
ครับ
หัวหน้าสายงานวิศวกรแจ็คกี้
คือมานี่หน่อยครับมานี่หน่อยน้องนะเดี๋ยวมามาคุยกับพี่หน่อยนะ คือเราก็ก็ก็ได้อยู่อะเอาจริงอะแต่พี่ขอคุยส่วนตัวนะ
ว่าไงคะพี่
มานี่แล้วมานี่เลยมานี่แล้ว
ทำไมเส้นทางมันเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆคะเนี่ย
เอาก็พี่พาหนูมาดูโครงสร้างไงจ๊ะ
โครงสร้างที่นี่ใหญ่ไหมคะ
โอ้โห ถ้าถามว่าใหญ่ไหมอะเหรอก็ ก็ขนาดกำลังดีอะนะ
แข็งแรงไหมคะ
โอ้โหทั้งแข็งทั้งแรงด้วยพี่บอกตรงๆ
ถึกถึกทนไหมคะ
โอ้โห คือแบบ แข็งแรงแล้วก็ถึกแล้วก็ทนด้วยอะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
แข็งแรงถึกทน
ยาวนานด้วยครับพี่บอกให้ คือครบเครื่องอะครับ
ใช่เหรอคะ
เครื่อง วี แปด อะเอาง่ายๆคือ
อืม
น้องชอบไหมล่ะเครื่อง วี แปด
เก็บเก็บเสียงไหมคะเนี่ยห้องแถวๆเนี่ย
ห้องแถวนี้เหรอพี่ก็สั่งปูเอ่อในส่วนของที่ต้องฝังพวกโฟมพวกอะไรเข้าไปแล้วฉีดโฟมอะไรให้มันเก็บเสียงขึ้นแล้วนะครับ โหยังไงก็เสียงไม่เล็ดลอดแน่นอน
อืม
ใช่ฮะแล้วเรานี่อายุเท่าไหร่ล่ะปีนี้
เอ่อ ยี่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เฮ้ยกำลังดีเลยกำลังดีกำลังดีแล้วแล้วเราแบบมีฟงมีแฟนไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อก็ไอ้หนุ่มคนนั้นที่ถามพี่
เมื่อกี้ข้าวครับผมว่าต้องเอาไปแจกคนงานอยู่
เอ้ยเดี๋ยวข้าวน้องรบกวนน้องผู้หญิงเอาไปแจกคนถัดไปหน่อยนะครับเพราะว่ามีคิวอีกเยอะเลย เพราะน้องไม่ได้ทำงานที่ไซต์พี่นะเดี๋ยวน้องเชิญก่อนเลยเชิญเชิญก่อนเลยเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับเชิญก่อนเลย
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับเอามาครับข้าว
พี่พี่ พี่หนูไม่ผ่านงานเหรอคะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ผ่านครับพี่ไม่รับเลยดีกว่าคือพี่ไม่รับ
สอบสัมภาษณ์ อ๋อ
ใช่คือพี่ไม่รับเพราะว่าพี่
อ๋อถ้า
ข้าว
รับแต่
เกิดมีมีผัวก็คือไม่รับเลยเหรอ
คืนนะครับ
โอ้
คะ
ใช่ครับใช่คือไม่ได้รับครับตรงนี้
อืม แย่เลยนะคะเนี่ยแล้วหนูจะไปทำงานที่ไหนคะเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพี่มีงานส่วนตัวน้องรับไหมล่ะ
มีงานอะไรอีกมั้งคะ
มีงานส่วนตัวที่แฟนหนูห้ามรู้อะได้ไหม
อ๋อได้ค่ะหนูเป็นคนเก็บความลับเก่ง
จริงไหม
ใช่ค่ะ
เก็บเก่งแค่ไหนอะ
เก่งมากค่ะ
แล้วมี test งานก่อนไหมล่ะ
เทสงาน
ใช่ครับ
พี่ได้หนูทำอะไรคะหนูทำได้หมดเลย
หนูหนูรู้เรื่องแค่ไหนอะ
รู้เรื่องแค่ไหน
เออแบบโตเต็มวัยยังอะ
โตเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
โอ้โห ต้องมันต้องเช็คคิวโซน คิว ซี อะไรก่อนนะพี่ว่า
ไปไหนคะ
เดี๋ยวไปหลังแคมป์ก่อนไหมไปตรงแคมป์ก่อนไหมครับ พี่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นคนมันเยอะไงไปแคมป์กันก่อนไหมล่ะ
อื ในนั้นมืดหรือเปล่าคะ
โอ้โหก็คือ red light ครับ ไฟแดงอะครับรู้จักไหม
แต่ว่า ในนี้มืดจังเลยฮะ
ในนี้ไม่มืดหรอกครับพี่ไม่ชอบอะไรมืดๆไงพี่ชอบอะไรสว่างๆอะพี่ชอบมองเห็นอะ พี่อยากมองเห็นหนูในทางที่สว่างไงไม่อยากเห็นมองเห็นหนูในทางที่มืดไง
อืม
อืม
ม่วงม่วงแดงแดงๆอะ
แล้วแล้วมาคุยอย่างนี้แบบ คนอื่นเขารอหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เป็นวิศวะพี่ไม่ต้องไม่ต้องคุยอะไรเยอะหรอกพี่ก็คุยไปเรื่อยอะน้องพี่มาแค่เช็คงงเช็คงานดูพี่ดูโครงสร้างเสร็จแล้วไงพอดี
อ๋อ
ใช่เพิ่งเพิ่งเสร็จเลยเมื่อกี้แต่ว่าพี่เมื่อยหลังอยู่น้องนวดให้พี่ได้ไหมล่ะ
นวดเหรอคะ
เออน้องรับน้องรับไหมล่ะ
ค่าแรงเท่าไหร่คะเนี่ย
ปกติก็ได้สามร้อยห้าสิบใช่ไหมล่ะพี่ให้หนูพันหนึ่งเลยอะชั่วโมงนึงอะ
ชั่วโมงละเท่าไหร่นะ
แค่นวดชั่วโมงละพันเอง
โห
หวานเจี๊ยบโมเยนลน
หนูไปแบบไปวิ่งรอบเมืองได้แบบเกือบสองหมื่นเลยนะ
อ้าว อันนั้นมันความสุขคนละแบบไงมันความสุขคนละแบบไง
ก็แค่นวดไงแค่นวดแค่นวดอันเนี้ย ถ้ามันมากกว่านวดก็มีเพิ่ม
เออ
หรือว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนอะ
อืม
ลองนวดก่อนไหมอันดับแรกดูมือดูแรงเราก่อนว่า
นวดนวดยังไงอะคะ
ลองให้ดูครับ
ลองบีบแบบบีบแบบเนี่ยเข้าบีบข้อหลังพี่เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เนี่ย
บีบคอเหรอ
ตรงหลังคอพี่เนี่ยแต่อย่ากดเส้นเอ็นนะ เส้นประสาทอะไรพวกเนี้ย
เส้นมันแข็งเอา
มันมันมันต้อง มันท่าอะไรคะเนี่ย
เส้นเอ็นมันแข็งก็ลำบาก
ก็ พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าท่าอะไรเพราะพี่ไม่เคยทำไง นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
อืม
ลองหาดูครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ชายพอช่วยช่วยกันหน่อย
สรุปน้องเป็นงานไหมเนี่ยคือน้องเป็นงานไหมเนี่ย
เออหนู หนูหนูยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ
โอ้โหน้อง น้องน้องอย่าใกล้พี่เกินครับน้องจะชนพี่อยู่ละ
เอ้า พี่เป็นวิศวกรหรือพี่เป็นพระ
เอ้ยไอ้คนงานข้างบนใครแม่งเสียงดังวะ เออเดี๋ยวไม่จ้างนะ เอ้ยทำงานไปน้องอย่าบ่นเว้ยทำงานไปทำงานไปหนู แม่งเสียงดังอยู่ได้เดี๋ยวกูไล่แม่งกลับบ้านเลยเย็นเนี้ย
โอ้แต่บอกว่าที่นี่เก็บเสียงไงคะ
ไม่มี มันยังไม่เสร็จไงครับ
เอามาเสร็จก่อนครับ
มันยังไม่เสร็จน้องยังไม่เสร็จ
ไหนครับ เดี๋ยวเรานวดสิ ได้ขนาดไหนเรา
อ่ะ คือเราไม่เป็นอ่ะคือเราไม่เป็นที่หลังพี่ไม่จ้างนะ
อ๋อพี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อพี่คุยคุยอะไรกันนิดหน่อยครับ
เออพี่พี่ ผัวหนูมาค่ะพี่
อ๋อ
เฮ้ยหนุ่มไปรอรอคิวงานตรงนู้นก่อนอันนี้คุยส่วนตัว
อ๋อ อ๋อได้ครับพี่
ครับมีอะไรไม่มีอะไรน้องไม่มี
ไม่ผัวน้องมาพี่ก็ไม่ได้สนไงนี่มัน
มีอะไร
ที่ของพี่
อ๋อ
เรื่อง
ใช่ไหมล่ะไหนบอกหนูเป็นงานไง
อ๋อแบบอ๋อ ได้ได้พี่ได้ได้
ไหนหนูบอกเป็นงานไงฮะ เออนี่เราไม่เป็นงานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมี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 ข้าวไหม
มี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 อะไรครับมีมีอะไร
มีมีข้าวไหมมีมีข้าวไหมครับมีข้าวไหมจะตายครับ
น้องน้องที่นี่ไม่มีเบิกข้าวนะครับคือข้าวกลางวันเขาเพิ่งกินไปคือจะกินอีกแล้วเหรอ
โอ้โหพี่ โอ้โห
มีให้เอาไหม
เอาครับเอา
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้
คือ
บอกแฟนน้องไปก่อนดิบอกแฟนน้องไปก่อนดิ
โหน้องไปลากแฟนน้องมาทำไมล่ะ
หัวหน้าผมขอเบิกตังค์กินข้าวหน่อยหัวหน้า
อยากได้ตังค์ปะเนี่ยเรียกแฟนมา
คือน้องพี่คุย คุยสาวอยู่แป๊บนึงน้องเออ
โอเคครับหัวหน้าได้ครับ
อ๋อ
ไอ้นี่ออกงานเลยไปตัวแรกเนี่ยไป
ใช่ครับ ทั้งคู่เลย
กันด้วยนะคะเนี่ย ที่นี่แบบแรงงานเถื่อนนะคะเนี่ยแบบ มีอุ้มอุ้มส่งอุ้มศพกันด้วย
อ๋อพวกนี้มันชอบขี้เกียจสายหลังยาวครับเป็นเงี้ยแหละ ผมมันต้องจ้างเรื่อยๆไงทีละร้อยคนร้อยคนอะไรเงี้ย
สรุปหนูไม่ผ่านใช่ไหมคะเนี่ยหนูจะได้ไปทำงานที่อื่น
มันก็ผ่านแหละแต่มันยังไม่แบบมันยังไม่เล้าไงมันยังไม่เล้าใจไงมันก็ผ่านแหละมันก็ผ่านในเบื้องต้นเฉยๆไง
คิดว่าทำยังไงบ้างอะให้แบบให้เราใจอะ
หนูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะค่ะ
ไปตรงนู้นไหมล่ะมีคนเยอะข้างหลังนะ
อืม
แฟนเราไม่เห็นด้วยบางทีเราทำอะไรไป
อืม
เราลำบากใจใช่ไหมล่ะ
หรอครับใครมีข้าวขายไหมครับแถวเนี้ยหิวข้าวครับ
หรือว่าไม่ได้หรือเปล่าฮะ
ใครมีข้าวขายไหมครับ
ไม่ไม่ยังยังไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะโอกาสอย่างเงี้ย
ไม่ทำแล้วครับ
โอกาส
ใช่ค่ะแบบเอาเอาคนที่เขากล้าๆกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ข้าวขายไหมครับ ครับ
กลัวอะไรแค่ตอกตะปูเอง
เลขไอ้นี่ครับเจ็ดหนึ่งแปดครับ
เออ มันต้องตอกแรงอะดิค่ะ
โอ้โห
ก็อยู่ที่น้องอะว่ามัน
มาครับ
เราจะตอกแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดไหน
ใช่ค่ะตอกตะปูมันก็ต้องตอกแรงๆอะดิค่ะ
ครับ
โอ้โห มันจะดีใช่ไหมครับคือบางบางทีแรงไปมันก็แตกนะหมายถึงว่าแบบไม้อะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม้ไม้มันจะแตกค่ะ
เนี่ย เออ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  ก็เบาๆมือหน่อยนะวันวันหน้าถ้าสมมติว่าอยากมาทำก็น้องไม่ต้องใช้ความรุนแรงอะไรขนาดนั้นพี่ว่ามันไม่ไม่น่าใช้ความรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ
อยากทำจริงๆอ่ะมาคนเดียวเอามา
ค่ะ
เอางี้คือนัดพี่รอบนอกได้อะคือนอกรอบได้อะเอาง่ายๆคือนัดพี่นอกรอบได้
อ๋อค่ะ ได้ได้ใช่ไหมคะ
ได้มันมันจะไม่ได้ล่ะ หึ สนใจไหมล่ะ
ก็สนใจอยู่นะคะ
แบบ หนีผัวมานัวพี่อะไรเงี้ยสนใจไหม
อ๋อ พี่นัวไหมคะ
พี่ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่พี่ชอบโดนนัวมากกว่า
มีเบอร์ติดต่อไหมเรา เผื่อ
เดี๋ยวฝากบริต่อพี่เลยขาพี่ก็ได้พี่เผื่อรับงานหนูไง
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออไอ้ยน้องตรงนี้ไม่มีอะไรนะทำอะไรเองเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษครับพี่
เบอร์อะไรครับ
อ่ากูได้ทำแล้วมาดีสัตว์